กล้วยสุกและดำงอมขนาดนี้กินไม่ได้แล้ว แต่เราอย่าไปทิ้ง ใครจะไปรู้ว่ากล้วยงอมๆแบบนี้นำไปรดพืชผักไม้ผลก็จะงามติดดอกติดผลดีมากเลยค่ะ วันนี้เราก็จะนำกล้วยที่สุกงอมกินไม่ได้แล้วมาทำเป็นปุ๋ยค่ะ วิธีทำของเราก็จะเตรียมน้ำมาประมาณ ห้า ลิตรค่ะ และเราก็จะบี้กล้วยใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ สาม ลูกค่ะ เราก็จะพยายามบี้กล้วยให้ละเอียดเลยค่ะ เปลือกเขาก็จะมีประโยชน์ไม่แพ้กับเนื้อค่ะ เราก็จะบี้ๆให้ละเอียดเลยค่ะ ในกล้วยก็จะมีธาตุอาหารที่เยอะเป็นอย่างมากค่ะ จำเป็นต่อต้นพืชผักสวนครัวของเราค่ะ ก็จะช่วยทำให้พืชผักของเราเขียวงามโตไว แล้วก็ติดดอกออกผลดีเป็นการเพิ่มผลผลิตและทำให้ขั้วเหนียวด้วยค่ะ เพราะในเนื้อกล้วยเขาจะมีธาตุโพแทสเซียมค่อนข้างจะสูงเลยค่ะ แล้วเราก็จะเติมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป หนึ่งร้อย ซีซีค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยย่อยธาตุอาหารที่อยู่ในกล้วยออกมาค่ะ และเราจะเพิ่มพลังการด้วยใส่น้ำปลาร้าไปสองช้อนค่ะ น้ำปลาร้าเขามีธาตุแคลเซียมค่อนข้างสูง ก็จะช่วยทำให้ต้นพืชผักของเราต้นแข็งแรง เขาก็จะมีความต้านทานต่อโรคเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วเราก็นำมาลดที่ต้นมะเขือที่เราปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ ต้นมะเขือของเราต้นอ่อนแอพอไม่มีธาตุอาหารก็จะมีตัวแมลงมากัดกินค่ะ เราจึงใช้สูตรนี้ลดเป็นประจำก็จะทำให้พืชผักสวนครัวของเราต้นแข็งแรง เมื่อต้นเขาแข็งแรงเขาก็จะติดดอกติดผลดกให้เราค่ะ เราก็จะมีพืชผักสวนครัวไว้กินตลอดเลยค่ะ ส่วนพืชผักใบเราก็ลดได้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้ผักใบของเรามีต้นใหญ่ใบเขียวงาม ผักชีฝรั่งของเราก็จะแตกใบมาให้เราได้เก็บกินอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ นอกจากเราจะลดพืชผักสวนครัวแล้ว ไม้ดอกไม้ประดับเช่นดอกโป๊ยเซียนของเราค่ะ เราก็ลดด้วยค่ะ เมื่อเราลดอยู่เป็นประจำโป๊ยเซียนของเราก็จะติดดอกเยอะเป็นอย่างมากและดอกของเขาก็จะมีสีที่สวยเข้มเป็นอย่างมากค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยทั้งบำรุงราก บำรุงดอกและบำรุงผลให้ได้ติดดอกออกผลดีค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายประหยัดต้นทุน เราก็เอากล้วยที่งอมๆไม่กินแล้วมาทำให้เป็นประโยชน์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ